เรามาดูหน้าที่ 46 นะครับ โจทย์ระบุเอาไว้ว่าให้เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไปในช่องว่างนะครับ ช่องสี่เหลี่ยม แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเนาะ เปรียบเทียบอะไรนะครับ โจทย์เราจะเห็นว่าเป็นเรื่องของเศษส่วนแล้วก็การหารนะครับ เปรียบเทียบว่าสองข้างนี้ นะครับเมื่อทำการหารแล้ว อันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่าหรือว่าเท่ากันนะครับ มันยังคงใช้หลักการเดิมนะว่าให้สังเกตตัวตั้งแล้วก็ตัวหารนะครับ ถ้าตัวตั้งเท่ากันแล้วตัวหารเพิ่มขึ้นหรือลดลงค่ามันจะเป็นยังไง หรือ ถ้าตัวตั้งเปลี่ยนไปแต่ตัวหารเท่าเดิมนะครับ มันจะเป็นยังไง ฉะนั้นจะสังเกตนะครับทุกข้อนะครับ อย่างข้อนี้นะครับ ตัวตั้งเท่ากันเห็นไหมครับ มีค่าที่เท่ากันอยู่ เนี่ยเท่ากัน นะครับ อันนี้เท่ากัน นะครับ อันนี้เห็นไหมเท่ากันมันจะมีค่าเท่ากันอยู่นะครับเศษ1ส่วน5นี่ก็เศษ1ส่วน5เห็นไหม3 3มันจะมีค่าเท่ากันนะครับ เขียนเอาไว้เอาวงไว้แค่นี้ แต่ว่าให้เราสังเกตว่าถ้าตัวข้างหน้ามันมีค่า เปลี่ยนไปในขณะที่ตัวข้างหลังมันเท่าเดิม หรือตัวข้างหลังมันเท่าเดิม แต่ข้างหน้าเปลี่ยนไปมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนั้นคือจุดสังเกตที่จะใช้ในเรื่องของการหารได้ทุกกรณีนะครับ ทั้งจำนวนเต็มแล้วก็ที่เรื่องของเศษส่วนแบบนี้ด้วย ดูทีละข้อนะครับ อธิบายไว้พอสังเขปนะครับ ดูกันเลย ข้อที่1ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเขาให้การหารมาเราสังเกตตัวหารเริ่มต้นตั้งมาเท่ากันนะครับ แต่ว่าตัวข้างหลังไม่เท่ากัน ถ้าดูอย่างนี้แล้วอันไหนนะครับ ตัวข้างหลังอันไหนมากกว่าน้อยกว่า เห็นไหมครับ ดูออกไหมเนี่ยว่าตัวไหนมากกว่า นะครับ ลองคิดอย่างนี้นะครับ มีวงกลมอันนึงนะครับ แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ อันนี้คือเศษ1ส่วน3แล้ววงกลมอันนึงแบ่งเป็น4ส่วนนะครับ นี่คือเศษ1ส่วน4ครับ ถ้าเกิดว่า เรามองเห็นนะครับ ลองระบายสีดูนิดนึงนะครับ อันนี้คือเศษ1ส่วน3อันนี้คือเศษ1ส่วน4ชิ้นไหนเยอะกว่ากันครับ ชิ้นไหนเยอะกว่ากัน ชิ้นเศษ1ส่วน3จะเยอะกว่าชิ้นเศษ1ส่วน4ถูกต้องไหมครับ เนี่ยชิ้นนี้ใหญ่กว่า แสดงว่าเศษ1ส่วน3มากกว่านะเศษ1ส่วน4นะ แต่ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ ว่าใส่เครื่องหมายมากกว่าตรงนี้นะ ยังไม่ใช่คำตอบนะครับยัง เรารู้เพียงแค่ว่าเศษ1ส่วน3มากกว่าเศษ1ส่วน4ฉะนั้นเป็นยังไงครับ ถ้าตัวตั้งเท่ากันแล้วตัวหารมากแสดงว่ายังไงครับ เรามีเงิน10บาทเนี่ยเพื่อนมาขอแบ่ง2คนกับเพื่อน เราจะได้คนละ5บาท แต่ถ้ามาแบ่งกัน10คนจะเหลือคนละ1บาท แสดงว่าตัวหารที่มากกว่าจะทำให้ค่ามันน้อยลงถูกต้องไหมฉะนั้นนี่ตัวหารมากกว่าครับ อันนี้ตัวหารน้อยกว่า แสดงว่าค่าฝั่งนี้จะน้อยกว่าฝั่งนี้ นะครับ ตัวหารอยู่ข้างหลังนะ ตัวหารอยู่ข้างหลัง นะครับ สรุปว่าฝั่ง ข้างหน้าน้อยกว่าข้างหลังนะครับใส่เครื่องหมายน้อยกว่าครับ เหตุผลเพราะว่า ค่านี้มันมากไง1/3มากกว่า1/4นะครับ1/3มากกว่านี้ เมื่อมาก ตัวข้างหน้าเท่าเดิมเลย ก็แสดงว่าจะได้น้อยลงครับฉะนั้นข้อที่1ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่ามาดูข้อที่2นะครับ คราวนี้ข้างหลัง น้อยนะเอ้ยโทษทีข้างหลังเท่ากันสิ เมื่อเท่ากันแล้วข้างหน้ามัน มากหรือน้อยกว่าเดิมเป็นไงครับ นึกเป็นคนก็ได้นึกเป็นคนเอาไว้เหมือนเดิม มีเงินไม่เท่าเดิมแต่คนหารเท่าเดิมครับ เรามีเงิน20บาทคนหาร2คนได้คนละ10บาท มีเงิน10บาทคนหาร2คนเหมือนเดิมก็จะได้น้อยลงเหลือคนละ5บาทนะครับฉะนั้นตัวหารนะครับถ้าตัวหารเท่ากันดูข้างหน้าครับข้างหน้าเยอะแสดงว่าฝั่งนี้ก็จะต้องได้เยอะกว่าให้นึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเอามาเป็นตัวเปรียบเทียบนะแล้วค่อยมาเปรียบเทียบกับตัวเลขอื่นนะ ให้สังเกตไว้ว่าถ้าอันนี้คือคน2คน นะครับ แต่ว่ามีเงิน20กับมีเงิน10บาท ฝั่งนี้จะต้องมีเงินที่ได้รับการแบ่งในมากกว่านะครับฉะนั้นตรงนี้มากกว่าครับ เราจะเขียนเครื่องหมาย มากกว่าเข้าไปนะครับฝั่ง6จะมากกว่าฝั่ง4เพราะตัวหารมันเท่ากันนะครับ โอเคข้อที่3นะครับเป็นยังไงครับ สังเกตเหมือนเดิมครับตัวข้างหน้าเท่าเดิมนะฮะเหมือนกับข้อข้างบนเลยครับตัวข้างหน้าเท่าเดิมนะครับ แต่ตัวหารมากกว่าจะน้อยกว่าใช่ไหมตัวหารมากกว่าจะน้อยกว่าฉะนั้นมันจะสลับกับข้างบนครับ เพราะว่า12มันมากกว่า10นะครับขอคนมาแบ่งมันเยอะมันก็จะได้คนละเล็กคนละน้อยนะครับ โอเคข้อที่4ครับ อะไรเหมือนกันครับ3เหมือนกันตัวข้างหลังเหมือนกันครับ แต่ตัวข้างหน้าเป็นไงเอ่ย ตัวข้างหน้าไม่เท่ากันทีนี้สังเกตเศษส่วนเนี่ยมันสังเกตยังไงครับว่าเราจะอะไรมากกว่าน้อยกว่ากันถ้าส่วนมันเท่ากันนะครับ แสดงว่าข้างบน เป็นตัวตัดสินใจได้เลยครับฝั่ง3/7มากกว่า เศษ2/7นะครับฉะนั้นอะไรครับเมื่อตัวหารเท่ากันปุ๊บ ฝั่งที่ มากกว่าก็ต้องเยอะกว่านะครับอันนี้ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเข้าไปก็คือเศษ2/7มันจะมีค่าน้อยกว่าเศษ3/7นะเมื่อหารด้วยตัวเลขที่เท่ากันปุ๊บมันก็ต้องได้เยอะกว่าอยู่เหมือนเดิมนะครับใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ข้อที่5ครับ อะไรเหมือนเดิมครับ เศษ9/10เหมือนเดิมนะครับตัวตั้งเหมือนกันนะครับฉะนั้น ตัวตั้งเหมือน ตัวที่มากกว่านะครับ อันไหนมากกว่าเศษ4/5นะครับมากกว่าเอามาหารก็จะต้องได้น้อยกว่าครับ ยังเข้าใจเนาะยังเข้าใจเนาะ ตัวตั้งมันเท่าเดิมคนมาขอแบ่งเยอะก็จะได้น้อยกว่าครับ4ส่วน5นะครับมากกว่า1ส่วน5รู้ได้ไงว่ามากกว่าส่วนมันเท่ากันครับ4มากกว่า1โอเคนะครับ ข้อที่6ครับ ดูก่อนเลยว่าอะไรเหมือนกัน เศษ2ส่วน3เหมือนกันนะครับ แสดงว่าดูข้างหน้าครับดูข้างหน้า ว่าอะไรมากอะไรน้อยกว่ากันครับ เริ่มยากเพราะว่าส่วนไม่เท่ากัน แต่ถ้าดูดีๆไม่ได้ยากอะไรครับ ทำให้แปลเป็น6ก็คือคูณ2เข้าไปครับคูณ2เข้าไปจะเป็น6ฉะนั้นคูณ2เข้าไปจะเป็น4ครับ เป็นไง เห็นอะไรบ้างครับ4ส่วน6กับ4ส่วน6แล้วก็หารด้วยเศษ2ส่วน3เท่ากันแสดงว่าข้อนี้เท่ากันนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ ข้อที่7ครับ ดูก่อนว่าอะไรเท่ากันครับ8ส่วน9 8ส่วน9เท่ากันแสดงว่าพิจารณาที่ข้างหน้าครับเมื่อตัวหารเท่ากันตัวข้างหน้าอันไหนมากกว่าตัวนั้นจะมีค่าเยอะกว่าครับ เศษ5ส่วน6ก็ต้องมีค่ามากกว่าเศษ4ส่วน6ใช่ไหมฮะเพราะตัวหารมันเท่ากัน ข้อที่8ครับ ตรงไหนเท่ากันบ้าง7ส่วน8ครับ ตรงนี้เท่ากันนะฉะนั้นคนที่มาแบ่งถ้ามาขอแบ่งเยอะก็จะได้น้อยนะ ฉะนั้นคนที่แบ่งเยอะก็คือคนนี้นะครับจะน้อยนะฮะ โอเคนะ ทำไมคิดเร็วก็7กับ6นะครับมันเทียบกันได้ง่ายๆนะครับ เราได้คำตอบครบทุกข้อแล้วนะฮะทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะ เปิดซ้ำก็ได้นะครับช่วยสนับสนุนกันหน่อยโอเคเราไปหน้าอื่นกันดีกว่านะครับอันนี้เราไว้แค่นี้ครับ